สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าคอสเพย์กันนะคะ โอเค ตอนแรกก็เตรียมผิวนะคะ ด้วยการหนึ่งมาร์กหน้าค่ะ แบบนี้ค่ะ สิบนาที ทิ้งไว้ แล้วก็ทากันแดดกันต่อนะคะ อันนี้เราก็จะโบกกันแดดค่ะ โบกโบกโบกไปเลยให้หน้าขาวไปเลยค่ะ อันนี้เราก็จะเอ่อ เอ่อ ลงรองพื้นกันนะคะ ใช้ของ Juvian Beauty ค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบรนด์ต่างชาตินะคะ ใช้สี เอ่อ สีประมาณนี้ค่ะ สีเบจ แต่ว่าชื่อมันชื่อว่า เอ่อ อะไรสักอย่าง ลืมแล้วเหมือนกัน โอเค ป้ายไปเลย นี่นะคะ สีเข้มมาก โอเค ป้ายไปเลยค่ะ ยาวไป อันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เราจะแต่งกันนะคะ ชื่อช็อคโคล่าค่ะ เป็นนางเอกการ์ตูนเรื่องแม่มดสาวหัวใจกุ๊กกิ๊ก นี่นะคะ แล้วเราก็จะแต่งหน้า เอ่อ เมคอัพประมาณนี้ค่ะ โทนส้มๆเนาะ เอ่อ ให้มันเป็นแบบว่าน่ารักน่ารักนะคะ อ่า โอเค ไปดูกันเลย อันนี้จะเป็นสีอายแชโดว์ที่เราเลือกใช้นะคะ วันนี้จะเป็นโทนเหลืองส้มเนาะ ก็จะใช้สองสีนี้ แล้วก็ส้มนี้นะคะ แล้วก็ส้มอ่อนประมาณนี้นะคะ สามสี่สีเนี่ยค่ะ ไปเลยดู <laughs> โอเคค่ะ ก็นี่เสร็จแล้วทั้งสองข้างนะคะ เป็นไงบ้าง นี่ หลับตาให้ดู สวยไหม ก็เราไม่เน้นแต่งจัดมากนะคะต่อไปเป็นทาแป้งค่ะ
ไม่เราก็จะแต่งตา แต่งตาแต่งแต่งหน้าทาแป้งนะคะ
นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ
ไปเราจะมาเขียนอายไลเนอร์กันนะคะ อ่า อันนี้ไปจิกของแม่มานะ ของเรามันหมึกไม่ออกแล้ว งงมาก อือหือประมาณนี้นะคะทุกคน ไงสวยไหมพอได้เปล่า สวยแหละพอได้เนาะโอเคเราก็จะต่อกันที่มาสคาร่ากันเลยนะคะ เดี๋ยวเขาไปหยิบอีกตัวแป๊บนึงโอเคเราจะใช้แบบเล็กแล้วรู้สึกว่ามัน ควบคุมได้ดีกว่า ก็คือเราจะเอาอันเนี้ยจุ่มในอันสีดำ อือฮึ เนาะ โอเค โอเคได้มาแล้วเริ่ม นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่เลย อ่าเยอะแล้ว เราต้องไปหา โอเคขั้นตอนสุดท้ายทา brush นะคะ ใช้ตัวนี้นะ สีส้มๆหาโทนสีชมพูไม่เจอเพราะว่าในตัวมันก็ส้มอมชมพู นะ ใช้ผสมกันเลย มันจะแดงไปไหม ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง อุ้ย โอเค ก็อันนี้คือแต่งโทนส้มนะคะ วิกก็จะส้มชุดก็จะส้ม ก็นั่นแหละ เป็น character แล้ว Final look ของเรา วันนี้โทนส้มค่ะ <laughs> วิกก็จะส้มชุดก็จะส้ม เดี๋ยวลองลองมาดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ ขอเวลาแต่งแต่งตัวแป๊บหนึ่งคลิปแต่งหน้าก็จะจบเท่านี้แล้วนะคะ โอเค บ๊ายบายไว้เจอกันตอนแต่งองค์
อันนี้ final look นะคะ แต่ง แต่งชุดใส่วิกแล้วเรียบร้อย ถ่ายในห้องน้ำเพราะว่า จะได้เห็นตัวเองในกล้องด้วยแล้วก็ จะได้ดูว่า อ่าฮะ ว่าเราเช็คว่าถ่ายกล้องหลังมันสวยกว่ากล้องหน้าไง เนาะ อืม แล้วลงมีข้างล่างนะครับ แสงพอไหมเนี่ย เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะใส่เพลงอยู่ไม่รู้ว่าใส่เพลงได้ไหม ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ท่าเส้นคิดนะ อันนี้ตัวละครนี้ก็ทำท่านี้ อืม <laughs> โอเค บ๊ายบาย